ค่ะ
ตามสัญญาไว้ ประเด็นเกี่ยวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ท่านผู้ชม ประกันสังคมได้ออกมาบอกว่าผู้ประกันตนที่อายุ 50 ปีขึ้นไป
ฉีดฟรี
ไปฉีดได้ฟรีเลย ใช้สิทธิประกันสังคมถูกไหม ซึ่งปีละครั้งวัคซีนเนี่ยจะเป็นช่วงนี้พอดีเลย เชิญชวนประกันสังคมขึ้นมาสิ ที่เรานำเสนอไป ผมไปหาคำตอบมาให้เพิ่มเติมบังเอิญพอดีเลยสปสช.บัตรทอง 30 บาท เขาเริ่ม kick off วันนี้คือเริ่มไปฉีดได้ตั้งแต่วันนี้เลย 1 พฤษภาคม อาศัยฤกษ์วันกรรมกรนี่แหละ คุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกนะครับทุกผู้ชม รณรงค์วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ในกลุ่มเป้าหมาย เมื่อวานนี้เปิดกิจกรรม kick off โดยดำเนินการตามนโยบายคนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข ป้องกันแก้ปัญหาไข้หวัดใหญ่ จำได้ใช่ไหมเรานำเสนอมาต่อเนื่องเลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งการระบาดเยอะมาก คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ 14 สัปดาห์แรกของปีนี้พบผู้ป่วยประมาณ 280,000 รายนะคะ
สูงกว่าปีที่แล้วเกือบ2 เท่า
แล้วก็เสียชีวิตแล้ว 35 ราย
ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกฤดูฝนเนี่ยกำลังมาถึงแล้วเนี่ย
ดังนั้นการฉีดวัคซีนจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันลดการแพร่กระจายของโรค ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตได้
สิทธิ์ของบัตรทองเป็นยังไงน้องไบร์ท
กลุ่มเป้าหมายคือ
ฉีดฟรี
เด็กเล็ก ผู้ป่วยเรื้อรัง 7 กลุ่มโรค ผู้สูงอายุฉีดได้ฟรีค่ะ ที่หน่วยบริการสาธารณสุขของรัฐใกล้บ้านทั่วประเทศ
โดยที่ผู้สูงอายุหมายถึง 65 ปีนะครับตัวชม 65 ปีขึ้นไปแต่ถ้าเราดูมันจะครอบคลุมแบบนี้
กลุ่มเสี่ยง
ประเด็นก็คือกลุ่มเสี่ยง
7 กลุ่ม
7 กลุ่ม
หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ที่แนะนำก็คือ 12 สัปดาห์ถึง 20 สัปดาห์ ซึ่งสามารถให้ได้ตลอดการตั้งครรภ์นะคะ
เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 11 เดือน 29 วันนั่นก็คือ3 ปีไม่เกินถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้า 3 ปีเป๊ะเนี่ยไม่ได้ แปลว่า 6 เดือนถึง
3 ขวบ
ขาดไป 1 วัน
ค่ะก่อน
ถูกไหม
3 ขวบ
ผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่
ปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัดแล้วก็เบาหวาน
ผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย
และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ
ผู้ป่วยโรคอ้วน
น้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัมหรือ BMI มากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร
พี่นี่ได้นะตอนนี้เติมอีกนิดหน่อยตอนนี้ทุเรียนออกด้วย แล้วก็มีผู้พิการทางสมอง
ที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ค่ะแล้วก็กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล
รวมทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังระหว่างต้องโทษในเรือนจำก็ฉีดให้ฟรี โดยที่ท่านผู้ชม ท่านปลัดกระทรวงคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์บอกนะครับว่าปีนี้ ให้บริการฉีดวัคซีนชนิด3สายพันธุ์ ครอบคลุมเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A H1N1 หรือปี 2009 ที่กำลังระบาดในช่วงนี้ และไปฉีดกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง
31 สิงหาคมค่ะ
อ้าวนี่คือบัตรทองเงื่อนไขบอกไปแล้วส่วนประกันสังคมอย่างที่บอกไป
ผู้ประกันตนอายุ 50 ปีขึ้นไปฉีดฟรี
33 กับ 39 ใช่ไหม
ได้ทั้ง2มาตราเลยค่ะ
ยกเว้น 40
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
ใช่
50 ปีขึ้นไป วัคซีนไข้หวัดใหญ่เชื่อผม ฉีดเถอะ คุ้มมาก
ค่ะ
คุ้มมาก
ลดความรุนแรงของโรค คือไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เป็นนะคะ
อาจจะเป็นได้โอกาสเป็นยากกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นก็ไม่รุนแรง
ใช่
ไม่อย่างนั้น แอดมิดนะจะบอกให้